คนจ๋ามื้อนี้สาวเรือน้อยก็ตั้งใจอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะจ๊ะเนาะอากาศก็ห่วยอย่าขึ้นมาอีกไหมล่ะห่วย ขึ้นมาแล้วจ้ะก้อนบักใหญ่บักโตเลยจ้ะทั้งพี่พี่น้องจ้ะจ้าเออเอ้ย เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาสาวเรือน้อยก็จะหมักไก่และหมูนะจ๊ะเนาะหมักไก่และหมูจ้ะสูตรบ่คือไผดอกจ้ะสูตรพิสดารอยู่จ้ะทุกคนจ้ะ เอ่อ ตะไคร้สองหัวนะจ๊ะกับไก่ ไก่สามน่องจ้ะอันนั้น น่องอันไก่สามน่องนะจ๊ะเนาะกับหมูอีกกิโลหนึ่งจ้ะ เกือบเกือบกิโลนะจ๊ะทุกคนจ้ะหมู เอ่อตะไคร้สองต้น กระเทียมอีกครึ่งหัวพี่น้องจ้ะ แล้วกะที่ว่าที่บ่คือผู้ใดนี่นี่เลยจ้ะ หอมแดงจ้ะพี่น้องจ้ะใส่หอมแดงลงไปด้วยนะจ๊ะสี่หัวนะจ๊ะ หอมแดงถ้าเป็นหอมบ้านเฮาเพิ่นหัวที่น้อยจ้ะพี่น้องจ๋าก็ใส่อันหลายเติบอยู่นะจ๊ะเนาะแต่หอมมันหอมนี่เพิ่นหอมหัวใหญ่จ้ะสาวเรือน้อยก็เลยอัน ใส่สี่หัวจ้ะพี่น้องจ๋าใส่ไปเลยนะจ๊ะฟาดพัวเข้าไปเลยจ้ะ กระเทียมเฮาใส่หลายเฮาก็เฮามักกระเทียมเฮาก็ใส่กระเทียมหลายนะจ๊ะเนาะแต่ว่าสาวเรือน้อยก็ใส่อัน เครื่องหัวพี่น้องจ๋าเดี๋ยวอัน ย่างออกเดี๋ยวอันคนข้างบ้านสิแล่นหาจ้ะ หอมจ้ะ โอเคค่ะเสร็จแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็สาวเรือน้อยก็ขออนุญาต ใส่น้ำน้อยนึงนะจ๊ะเนาะใส่น้ำมันหอยที่ว่าสาวเรือน้อยล้างมานะจ๊ะ ล้างจากขวดมานะจ๊ะเนาะ เสร็จแล้วก็มาปั่นเลยบ่อยากตำจ้ะ ตำแล้วย่านตะไคร้เพิ่นบ่แหลกนะจ๊ะทุกคนจ้าก็เลยต้องจำเป็นต้องปั่นเอานะจ๊ะ ปั่นจ้า ตั้งแต่สาวเรือน้อยก็ลืมอันผักชีนะจ๊ะผักชีบ่มีจ้ะทุกคนจ้ะขอโทษขออภัยหลายหลายนะจ๊ะ ผักชี เพิ่นบ่มีมาขายจ้ะร้านไทยก็บ่มีนะจ๊ะเนาะ ถึงมีมาสาวเรือน้อยก็บ่ทันเพิ่นจ้ะ ขออนุญาต ใส่นี่เลยนะจ๊ะเนาะอันผักชีที่มันเม็ดผักชีที่ว่านั่น นี่แหละจ้ะ นี่เลยนะจ๊ะเนาะ มันบ่มีเฮ็ดจังใดได้จ้ะทุกคนจ้ะสาวเรือน้อยก็ทนจนปัญญาจ้ะ ใส่อันนี้ก็ปั้นเอานะจ๊ะเนาะแหลกอยู่จ้ะ ผักชีอัน ที่เพิ่นเป็นเป็นดอกเนี่ยจ้ะ กับผักชีบ้านเฮานี่แหละจ้ะทุกคนจ้ะ ผู้ใดมีอันรากผักชีก็ใส่นะจ๊ะมีอันเม็ดผักชีก็ใส่ได้จ้ะแต่สาวเรือน้อยบ่มีนะจ๊ะเนาะก็เลยจำเป็นต้องใส่นี่จ้ะบ่ได้มั่วนะจ๊ะเนาะแต่อันเพิ่มความหอมจ้ะ อย่าว่าสาวเหลือหน่อยเนาะจ้ะเนาะขอโทษหลายหลายจ้ะบ่บ่มีจ้ะ โอเคค่ะปั่นต่อเลยนะไม่รอแล้วไม่ต้องรอแล้วปั่นเลยปั่นเลย ใส่ผักรากผักชีสักสี่ห้ารากก็ได้ดอกจ้ะทุกคนจ้ะ อืม บ่มีน้ำ น้ำไม่มีแล้วก็ใส่น้ำนี่ก็ได้นี่ใส่ไปแล้วจวกเลย โอเคจ้ะสมุนไพรทั้งนั้นนะจ๊ะเนาะ ท่านได้ปรุงเลยจ้ะ หอมทุกคนจ้ะหอมนะจ๊ะ ซ่อนจ้ะ ขออนุญาตใส่แว่นตาอีกแล้วนะจ๊ะเพราะว่าบ่มองไม่เห็นเลยจ้ะ โอเคค่ะมาทำการปรุงได้เลยนะคะ แป้งนัวจ้ะหรือผงชูรสนี่เองใส่ช้อนโต๊ะหนึ่งก็ได้นะจ๊ะใส่ช้อนโต๊ะหนึ่งเลยจ้ะมือนี่ขี้เหนียวจ้ะบ่ค่อย หนักหนึ่งช้อนโต๊ะเลยจ้ะ น้อยนึงนะจ๊ะเนาะ เอาช้อนเครื่องซะ <laughs> ช้อนครึ่งจ้ะ แล้วแต่สะดวกนะจ๊ะเนาะสาวเรือหน่อยก็มักใส่อันแป้งนัวจ้ะทุกคนบ่ผู้ใดอันกินบ่คือกันเนาะจ้ะถ้าผู้ใดอันบ่ใส่แป้งนัวก็บ่ต้องใส่นะจ๊ะเนาะแล้วแต่สะดวกจ้า พริกไทยจ้ะ หนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะจ๊ะเนาะสาวเรือหน่อยใช้หนึ่งช้อนโต๊ะไปเลยจ้ะ ช้อนโต๊ะไปเลย จอดจ้ะ จอดภูเขาทองนี่เองนะจ๊ะเนาะซอสฝาเขียวจ้า หนึ่ง สอง สองช้อนครึ่งหรือสองช้อนหรือสามช้อนแล้วแต่สะดวกจ้า ใส่สองใส่สองช้อนก็ได้จ้ะทุกคนจ้าอันนี้ใส่อันสองช้อนนะจ๊ะเนาะ บ่กล้าใส่หลายพะนะ อันนี้บ่ต้องใส่ รสดีจ้ะหนึ่งช้อนนะจ๊ะเนาะ ขาดบ่ได้จ้ะทุกคนจ้ะซีรัปหรือว่านั่น บ้านเฮาคือเอิ้นอิหยังนะคือซีรัปแบะแซนะจ้ะทุกคนจ้ะต้องใส่แบะแซด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮาบ่ใส่แบะแซเวลาเฮาย่างมานะจ้ะทุกคนจ้ะ อืมเนี่ยจ้ะ บ้านเฮาก็สิมีขายอยู่ดอกนะจ๊ะเนาะอัน ดำๆเนี่ย แบะแซนะจ๊ะเนาะอยู่นี่เพิ่นเอิ้นซีรัปจ้ะเมิร์กซีรัปนะจ๊ะเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเฮาบ่ใส่นี่จ้ะทุกคนจ้ะเวลาเฮาย่างออกมาเนื้อเฮาสิบ่ สิบ่ ใสนะจ๊ะสิบ่นั่น สิเบิ่งบ่เป็นตากินนะจ๊ะที่ว่าถ้าเกิดว่าเฮาใส่มาแล้วเนื้อเฮาสิเบิ่งแบบ ว้าวจังซี่แหมจ้ะพี่น้องจ๊ะเนื้อเฮาสิเหลี่ยมนะจ๊ะเลื่อมนะจ๊ะหรือว่า เรืองแสงนะจ๊ะเอาเอาจังซั่นก็ได้เด้อใส่สอง ใส่ไปเลยจ้ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะ ส่วนมากเพิ่นน่ะสามช้อนโต๊ะจ้ะ ส่วนมากถ้าเกิดว่าเฮาเฮาย่างเฮาจะใส่ ใส่กะทินะจ๊ะเนาะนั่นบักพร้าวจ้ะแต่ว่าสาวเรือหน่อยบ่ใส่บักพร้าวจ้ะสาวเรือหน่อยก็สิมักใส่อันนี้แทนจ้ะแทนน้ำตาลก็ได้จ้ะ ทุกคนจ้ะ ลองนะจ๊ะเนาะอร่อยจ้ะสูตรนี้ไม่มั่วจ้ะ น้ำมันหอยจ้ะพี่น้องจ๋าน้ำมันหอยนะจ๊ะเนาะน้ำมันหอยไปเลยสองช้อนโต๊ะ หวงเนี่ยจักหน่อยเดี๋ยวน้ำมันหอย <laughs> โอเคจ้ะทุกคนจ๋าใส่ไปแล้วนะจ๊ะเนาะกะที่นี่เลยจ้ะถ้าผู้ใดอยากใส่อันนี้อีกอันนี้ใส่ได้อีกนะจ๊ะเนาะแต่หากก็สิหวานเกินไปจ้ะ หมักไว้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิมาย่างจ้ะพี่น้องจ๋า โอเคใส่ถุงมือเลย คนให้เข้ากันนะจ๊ะทุกคนจ้ะ ทำขายได้จ้ะสาวเรือหน่อยการันตีเลยว่าบ่แซ่บจ้ะ เพราะว่านั่นกินกับข้าวเหนียวร้อนๆจ้ะน่องไก่จ้ะ หนึ่งน่องสองน่องแล้วจ้ะเนาะน่องที่สามจ้ะบัดนี้เราก็จะหมักไว้ย่างไฟอ่อนๆที่แซ่บจ้ะทุกคนจ้ะ อืม หมักไว้ทั้งคืนก็ได้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าแต่ว่าสาวเลยเนาะอาจจะบ่มีเวลาหมักไว้เป็นคืนจ้ะทุกคนจ้ะ นี่เลยจ้ะเดี๋ยว เอานี่มาใส่นี่แล้วก็ย้ายย้ายอันนี้ไปใส่ โอเคจ้า เสร็จแล้วนะจ้าหน้าตา เดี๋ยวอีกสองชั่วโมงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะจ๊ะ ทุกคนจะใส่อันแบะแซหรืออันนั้นบักพร้าวก็มีมีค่าส่ำกันจ้ะใส่บักพร้าวเวลาเฮาย่างมันก็เหลื่อมคือกันเนาะจ้ะออกเออออกแสงแบบ สีสันน่ากินนะจ้ะ